ค้าท่านไหนมีสแตมป์อยู่ในมือตอนนี้นะคะอย่าลืมสังเกตดูด้วยนะคะลูกค้าจ๋าว่ามี golden stamp หรือสแตมป์สีทองติดอยู่ไหมหากมีรีบนำมาสั่นกระดิ่งด้านข้างเคาน์เตอร์แคชเชียร์ของเราได้เลยนะคะพนักงานของเราจะรีบนำของรางวัลมาให้คุณลูกค้าทันทีเลยค่ะ
ไม่ต้อง
เอาที่ลองดูนี้ลองดูนี้ของ
และสำหรับโปรโมชั่นในช่วงรอบเวลานี้นะคะ และสำหรับในช่วงรอบเวลานี้นะคะหรือวันนี้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะลูกค้าเติมเงิน 700 บาทฟรีโบนัส70
เห็นไหมเขาบอกห้ามใส่สแตมป์หนึ่งดวง
บาทรับพวงกุญแจไป1พวงนะคะหรือเติม 1,200 บาทฟรีโบนัส120 บาทรับพวงกุญแจไปเช่นกันนะคะโปรปกตินะคะเติม100ฟรี10 บาทเติม200ฟรี40เติม500ฟรี110 บาท เติม 1,000 ฟรี250 บาทและเติม 2,000 ฟรี 600 บาทค่ะลูกค้าสามารถเลือกโปรโมชั่นได้เลยนะคะ